ยังอ่ะอ่ะอ่ะมาอ่ะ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 มาทักทาย
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคิดถึงกันไหม เออโทษโทษโทษอ่ะเอาใหม่
พูดให้มันดีนะนี่ห้องนี่ช่องฉันนะ
คิดถึงกันไหมทุกคน
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวฝากอะไร
อุ้ย ปิดก่อน เดี๋ยวเห็น ปิดก่อน คิดถึงกันไหมจ๊ะ
คิดถึงไหมทุกคน วันนี้เราจะมาขายกาแฟนะ ช่วยอุดหนุนกาแฟด้วยโปรวาเลนไทน์
โปรวาเลนไทน์ครับทุกคนมาช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับนี่เลย
อุ้ยมีคนส่งกรรมเทพสอนกรรมเทพให้
วาเลนไทน์กับคนเดิม ปีใหม่ก็คนเดิม
เออ
ปีใหม่กับคนเก่านะครับทุกคน
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนตอนที่คุณบอกว่าไม่มีใคร
เอ อ นี่เพลงฟอร์ดจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง
เพลงอะไรคะ
ตอนมีคือบอรักษา
ไม่ต้องมาแซวฉัน เออเมื่อไฟคว้าหยัง ยามน้องเบิดฮัก
อันนี้มีตะกร้าไหม
ไอทีมน้องไป
อันนี้มีตะกร้าไหมไม่มี
ขอหนึ่งหมื่นคนก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นตะกร้า
อ่าได้เลย
ทุกคนช่วยกดแชร์ให้หน่อยและอยากถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เดี๋ยวตอบให้หมดเลย
ตอบทุกอย่างเลย
ใช่
แต่ตอนนี้ช่วยเคาะใจแล้วก็ขอหนึ่งหมื่น
ขอจอ
ให้หน่อยได้ไหม
มาครับทุกคนช่วยกันนะ โอ้โห คนดูเยอะมากเลยนะ ไปดูเอา
โอ้ยตายหมดคนโสด
ว้าวว้าวทำไมเราเขิน เขินอะไร
รักพี่เป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่เป็นคอนเทนต์เราเดี๋ยวให้เขาเขากดกาแฟก่อน แต่งค่ะ
อย่ามาแต่ง
<laughs> ดีใจดีกันแล้ว เดี๋ยวฝากอ่านไว้ให้อ่ะ
โอเค ไปบางรักไหมพรุ่งนี้
ดีดีดี ไปทำไมอ่ะ
จดทะเบียน
เฮ้ย เอาเลยเหรอ จะเอาพรุ่งนี้เลยเหรอ ให้ฟอร์ดบวชเสร็จก่อนไหม ดีใจมาก น่ารัก แต่งวันไหนคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับ
แล้วตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
เอาแล้วพี่ตอบยัง
ฮะ
เป็นได้ยัง
เออเราเป็นแฟนกันแล้วเหรอเนี่ย
เป็นได้ยัง
ทุกคนเป็นแฟนได้ยัง
เป็นได้ยังอ่ะ
ทุกคนเป็นแฟนได้หรือยังเป็นได้แล้วหรือว่ายังไม่เป็นพิมพ์มา
เป็นได้ยังเป็นได้ยัง
เออเป็นได้แล้วหรือยังไม่ได้เป็นพิมพ์มาค่ะ
เออลืมลืม แม่ตือโทรมา
โอ้โห
เอา
โอ้แม
เราเราต้องรับเครื่องไหนอ่ะ
่ แม่โทรมาเครื่องนี้ทุกคนโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวเดี๋ยวโทรโทรหานี้โทรหานี้ก่อน
อ่าทักไปหาแม่ตือก่อน
แม่ตือนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน
แม่ตือโทรมา
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่ตือ
อ่า เดี๋ยวให้พี่แพรรี่คุยกับแม่ตือไปก่อน เดี๋ยวคุยมาคุยกับฟอร์แทนก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนทุก
เฟซเอ๊ะไอจีแม่ตือเขาไม่จีหรอปะ
ทีอะไรอะ ที ยู อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ทุกคนดูไลฟ์พี่แพรรี่ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟอร์ดไลฟ์ได้ที่วันที่สิบหก
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรนี้
ไม่งั้นฟอร์ดไลฟ์แล้วฟอร์ดโดนไลฟ์แบนเป็นอาทิตย์เลย
โทรนี้โทรนี้
ข้ามอะไรเนี่ย
ทุกคนดูว่าแม่ตือเขาจะอะไร นี่นี่ก่อน
โอ้โห
แม่
สวย
แม่โทรมาเบอร์นั้นไม่ได้แม่หนูไลฟ์
สวัสดีครับ
TikTok ไอ้หนูไลฟ์ TikTok อยู่หนูก็เลยโทรอันนี้กลับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะบอกว่าสวยมาก
<laughs> แม่เราพูดกลับมาแม่แม่คิดว่าหนูควรทำยังไงดี
อะไรนะ
ผู้เขากลับมาแล้วหนูควรจะต้องทำยังไงดีแล้วหนูก็เป็นคนแบบว่าใจแข็งไม่พออ่ะแม่
สวัสดีครับ คิดถึงแม่ตือจังเลย
เราไม่ต้องใจแข็งต้องให้ผู้ชายแข็งอย่างเดียว
อ้าว
แม่ แม่ใจเย็น
ใจของใจแข็งอะไรเราไม่ต้องแข็ง
อ๋อเราเราเรา
ให้ผู้ชายแข็งอย่างเดียว
เราใจอ่อนไปเลยใช่ไหมคะแม่
อ้าว
ใจไม่ต้องอ่อนก็ได้ใจทำตามที่เราต้องการแต่ขอให้ผู้ชายแข็งอย่างเดียว
แคบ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 เอาแม่ยิ้มดีๆหนูจะแคบ เอ้ยขอบคุณค่ะ
คิดถึงแม่ตือจังเลยครับ
คิดถึงมากแม่
คิดถึงดีใจดีใจเกกลับมาดีกันละดีใจ
มุยแม่ขอบพระคุณมากค่ะ
จริงเหรอครับ แต่ว่ากลิ่นทอดป้าตือฟอร์ดยังไม่เคยได้ลองกินเลยครับ
เห็นไหมแม่พูดแล้วบอกว่ารอ เดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวพี่ฟอร์ดพาพี่ฟอร์ดมาวันไหนอะลูกอะ
ก็ตอนก็เนี่ยหนูอยู่กรุงเทพแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องขึ้นมาครั้งหน้าดีกว่าแม่เพราะว่าครั้งนี้น้องอยู่แค่สองสามวันเองน้องยังยังยังสอนไม่เสร็จเลยค่ะ
ครับผม
ได้ก็ดีแล้วกลับมาคราวนี้นะจำไว้ว่า
ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามห้ามทะเลาะพร้อมกัน
<laughs>
<laughs> อะไรนะคะแม่
ห้ามทะเลาะพร้อมกัน
ค่ะแม่พูดเลยเพราะว่าตอนนี้คนหมื่นสองก็กำลังฟังแม่อยู่เหมือนกันค่ะในใน
หมื่นสามอะครับ
ว้าย
TikTok ใน TikTok
อีบ้า
<laughs> ใน TikTok เขาได้ยินแม่ตั้งแต่แม่บอกว่าห้ามแข็งอะไรแข็งนั่นแหละเขาได้ยินหมดค่ะ
จริงป่ะ ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ได้ไงหนูไลฟ์ TikTok อยู่
ไม่จริงอ่ะแกโกหก
อ้าว
จริงครับจริงครับ
อ้าวไม่จริงดูดูนี่ค่ะนี่ดู
ว้าย
แม่ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วค่ะ
หรอ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อฉันก็ไม่ อุบ้า
<laughs>
เขารู้ความจริงหมดแล้วว่าป้าตือเป็นคนยังไงเนี่ยมีแต่คนมีแต่คนคอมเมนต์ไม่คิดเลยว่าป้าตือจะเป็นแบบนี้ว้าแรงมาก
ห้ามทะเลาะพร้อมกันต่อไปนี้ใครคนไหนอารมณ์เสียคนนั้นก็เดินแยกออกไปแล้วก็ค่อยกลับมาคุยกัน
ได้ครับ เออ
เออฟังแม่ไว้นะ ใช่
แล้ว คนโต ก็หัดเข้าใจเด็ก
คนโต
ไว้เราเหรอเอาโอเคค่ะ
คนโต
ค่ะคนโตต้องหัดเข้าใจเด็ก
คนโตก็ต้องหัดจะเข้าใจเด็กโลกของเขาชีวิตเขาชีวิตเราแล้วก็ชีวิต
<laughs>
เธอชีวิตฉันชีวิตเราแบ่งแยกชีวิตคนละชีวิตไปไม่ต้องมาปนกัน
อ่าครับผม
เออ รับทราบค่ะน้อมรับพระอนุสาวรีย์
<laughs>
จากเขาพร้อมรับอนุสาวรีย์จากเอ่อไทยเฮาใต้ตือ
เออดีใจรักกันนานๆดีแล้วเราดูแลกันแล้วก็
ครับ
ก็นี่แหละ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม
พอจะเป็นลูกรักแม่ตือได้บ้างไหมครับเหมือนคู่อื่นๆไหมครับ
เราก็ต้อง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
หรือว่ายังไงครับ
ไม่ได้เธอต้องพิสูจน์ก่อน เธอต้องพิสูจน์ว่าเธอรักลูกฉันจริง
นี่ ได้ได้เลยครับได้เลย
อันดับแรกเธอ เธอต้องใจแข็ง
แข็งอีกแม่ก็ไม่แม่ก็ไม่ไปเรื่องพ้นกับเรื่องแข็งแข็งอะไรนี่เลยนะ
ใจเธอต้องสั่งให้แข็ง
โอเค แม่ตื่นทุกคน
กูบ้าเลย
ไม่ใช่หนูไลฟ์หนูไลฟ์อยู่ก่อนแล้วแม่โทรมาเองแล้วหนูเอาเครื่องนี้รับไม่ได้หนูก็เลยใช้อีกเครื่องหนึ่งโทรไอจีมา
หรองั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปดูช่องเธอดีกว่า
ใช่ครับ
ได้ค่ะแม่แม่ขอบพระคุณมากนะคะเอาขอบคุณแม่
ครับแม่แม่ตือสวัสดีครับ
รักกันนะลูกนะขอให้มีความสุขเจริญเจริญนะลูกนะ
ครับผม
ขอบคุณ
ส
มีกินมี
ค่ะ
าธ
ใช้แล้วก็
ุ
รักกันไปนานๆนะลูกนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะแม่
พี่ฟอร์ด
ครับ
เรือนหอกับ ทุกอย่างเราพร้อมแล้วอยู่ที่คุณจะมาอยู่แค่นั้นเอง ใช่ไหมลูก
ครับได้
แม่แม่อย่าเพิ่งบอกความจริงคือเรากำลังจะยกเสาบ้านเดือนหน้าอยู่ค่ะเรายังไม่พร้อมค่ะ
เดี๋ยวแม่เข้าไปในช่องอ่ะเข้าไปไลฟ์กันเองต่อ
ได้ค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
แม่ตือพี่ว่าพี่ว่าไปเอารีโมทมาเร่งแอร์หน่อยไหมรู้สึกว่าไฟในตัวพี่มันร้อนรุ่มมากเลยตอนเนี้ย
เนี่ย ทำไมอ่ะ ไฟอะไรอ่ะ
ไฟราคา
<laughs>
อุ้ยยี่สิบสี่แล้วขอบคุณค่ะเขาจะเข้าใจให้หนูด้วยเดี๋ยวให้ผู้ชายไปเอารีโมทแป๊บนึงค่ะ รีโมทแอร์ตอนนี้มันเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
โอ้ไม่ได้ยี่สิบห้าไม่ได้อะมันร้อน
อ่ะเหลือยี่สิบละ
โอ้ยยี่สิบหนาวเลยนะ
อ้าว
หนาวเราก็ต้องนอนกอดกันทั้งคืนสิถ้ามันหนาวอ่ย่างเงี้ย
ใช
ทุกคนขอหน่อยนะ ใครอยาก support หนูกับฟอร์ดอ่ะ
ผู้ชายหน้าคุ้น
เหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนในเพลงหรือเปล่าค่ะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ no sugar
อะไรนะ มีคนถามว่ากินแล้วคนเก่าจะกลับมาไหมอันนี้ตอบได้เลยนะครับผมกินแล้วครับก็ได้ก็ได้กลับมาเนี่ยจนถึงทุกวันเนี้ยเออ
เออ
มากครับอิจฉามาก
ขอคำขอบคุณเป็นกาแฟสักออเดอร์หนึ่งได้ไหมคะ
ก่อนครับ
เออก็บอกแล้วไงเอางานมาเอานางมาทำงานก่อนอันนี้คือบททดสอบเลย
ใช่คือบททดสอบเลยว่า
ว่า
ว่าฟอร์ดจะสอบผ่านหรือเปล่า
ใช่จะมาเป็น
เออ
จะมาเป็นว่าที่
ส ว่าที่อะไร
สามี
เฮ้ย
จะมาเป็นว่าที่สา
พี่แพรรี่จิกอะไรขนาดนั้นอ่ะขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้จิก จะมาเป็นว่าที่สามีแม่ค้าอินฟู
อ่า
แม่ค้าทุเรียนอันดับหนึ่งของเมืองจันทร์ก็ต้องช่วยขายของก่อน
อ่า
เออ ดูสิทำได้ไหมแค่ร้อยบ้านเองอ่ะ
ทุกคนช่วยหน่อย
อ่าออนทีออนออนที
ทุกคนครับกาแฟหน่อยนะครับทุกคน เอ่อหนึ่งหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองทุกคนช่วยกันหน่อยเร็ว
เอ
please please
อ นะคะ แล้วทำไมต้องโดนตัวพี่อ่ะ
เย
เอ
อ
แล้วก็พี่เป็นผู้หญิงแล้วคนก็เห็นทั้งประเทศอ่ะ
เอาก็พี่แบบตัวหอมอ่ะกินอะไรอ่ะ
เออ
กินกาแฟเหรอ
กินน้ำวันละแปดแก้วค่ะกินผักและผลไม้ให้ครบห้าหมู่
ทุกคนใครยังไม่กดกดเลย
ช่วยกดด้วยนะคะทุกคน
ช่วยกดหน่อยครับครับกาแฟช่วยเรื่องอะไรคะหนึ่งเลยนะครับกินปุ๊บแล้วเราก็จะมีความรักครับทุกคนส่วนคนที่ไม่มีความรักนะครับก็สามารถกินได้เหมือนกันอนาคตคุณอาจจะแบบเออเดี๋ยวรอไปก่อนครับเดี๋ยวก็มีเอง
โอ้ ค่ะ กา กาแฟเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะหนึ่งกล่องมีสามสูตรนะคะสูตรแรกจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่สองจะเป็นโคเอนไซม์
อ่า
คิว เท็น เบต้ากลูแคนนะคะดูแลเรื่องของภูมิภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพสูตรที่สามจะเป็นลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยนะคะดูดูแลดูแลเรื่องของสายตาและสมองไม่มีใครทำนะคะ
โอ้โห โว้ ว้าว
กาแฟที่มีทั้งหมดสามสูตรอยู่ในกล่องเดียวนะคะสูตรละห้าซองทั้งหมดมีสิบห้าซอง
ใช่
กาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับขอบคุณ
ขอคุณแพร
ขอคุณแพนที่แต่งงานตอนนี้
เด็กต้องใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนอะไรคะ
แต่งงานกันไหม
อะไรคะ
เราเอากาแฟมาขอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะอย่าเลยอ่ะนิ้วไหนไม่เคยแต่งด้วยอ่ะนิ้วนี้
นิ้วนี้เขาแต่งนิ้วนี้
โอ้ยใช่ ไปค่ะ
ทุกคนจะหมดแล้วเนี่ย ใกล้แล้ว หวานค่ะหมายถึงกาแฟใช่ไหมครับ
กาแฟไม่หวานค่ะ กาแฟรสชาติดีมาก
ทำไมตาร้อนร้อน
เอา
ทำไมอ่ะอ๋อหมายถึงเขาเหรอ
เจนลบขอบคุณโลกไม่รู้ใช่
หมายถึงเขาเหรอตาร้อน
ตาไม่ร้อนนะคะไม่เคยวีนเลยเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ตาไม่ร้อนหรอกแต่ตาฮัก
เอ้
เฮ
ย้
ย น้องฟอร์ดหล่อขึ้นมาก อยากรู้ไหมครับว่าทำไมหล่อขึ้นมาก
รักพี่ไหม
รัก
จริงเหรอ
ไม่อยากพูดเยอะ
เออ
จริงเขาไม่ให้พูดเยอะหรอก
ทำไม ทำไมอ่ะ
เขาให้พูดกันแบบสองคนพออืมใช่
อ๋ออยู่กันสองคนเหรอ จริงเหรอทุกคน เอาอันนี้ไม่ต้องปิด
อ่ะ
จนครบร้อยบ้านแล้ว
เอาจูบปากเลยเหรอ
ไม่จุบบ้านเหรอ
จูบอะไรอ่ะ
หอม ไม่เห็นโดนเลย ไม่เห็นเลย
เอ้ย
ทุกคนเตรียมแคป ทุกคนเตรียมแคป
พอเขาของดีครั้งเดียวพอ
ไหนเอาใหม่ไม่
ให้ ให้
ไม่เห็นเลย อืม
เนื้อ